ครับสวัสดีครับผมวันนี้เรามาอยู่ในเว็บ Jack998 นะทุกคนเดี๋ยววันนี้เราทุนมา 4,000 บาทนะทุกคนเดี๋ยวเราไปดูในหน้าเล่นเกมดีกว่าว่าเอาเป็นเกมอะไรดีนะครับก็น่าจะต้องเป็น Pragmatic Play หรือเปล่านะครับSpace Gaming มีแล้วนะผม Space Gaming เว็บนี้มีแล้วไหนดูหน่อยนะครับนี่เลย Space Gaming เว็บนี้เอาเข้าแล้วนะทุกคนประมาณนี้นะครับก็มันก็เหมือนกันนะแล้วก็มี Sus Play Playson นะครับผมมีหลายค่ายอยู่นะครับแต่ผมลอง Space Gaming ก่อนแล้วกันนะครับลองดูก่อนผมว่าผมอยากแก้แค้นในเกมนี้ว่ะทุกคนนะครับอยากแก้แค้นในเกมนี้แต่ว่าเดี๋ยววันนี้เอาเป็นเกมนี้ดีกว่านะครับไอเกมนี้ไว้ก่อนแม่งยากนะครับผมเดี๋ยวเอาเป็น Princess Wang ก่อนนะผมนะเอาไปเกมนี้กันไปดูในเกมเลยครับผมไปฮะ โอเคมาอยู่หน้าเกมเป็นที่เรียบร้อยทุกคนนะครับเกมนี้เคยเล่นแล้วนะครับผมเคยเล่นแล้วแต่ไม่ได้เล่นมานานแล้วนะครับผมนะจัดให้ดูดีกว่านะครับเป็นยังไงบ้างนะครับเข้าเกมมาเรียบร้อยทุกคนมันเป็น Wide Lock นะครับมันเป็น Wide Lock feature มันก็มีแค่นั้นแหละคือ Wide Lock นะครับผมโอเคเดี๋ยวนี้ bet ละ60 บาททุกคนวันนี้ทุน 4,200 บาทจัดไปเลยแล้วกัน นี่ครับ feature เขาจะเป็น Wide Lock นะครับแต่ว่ามันจะมายากนิดหนึ่งนะครับโอ้ยเมื่อกี้400 บาทเลยเหรอ bet ละ60มันจ่ายแพงนะเนี่ยผมจำไม่ผิดนะมันจ่ายแพงมาก ไปต่อครับผม ไปเรื่อยๆครับ ก็เป็นแนวรอ feature นะก็ เร่งอะไรไม่ได้มากนะครับผมก็รออย่างเดียวนะครับ เน้นให้มันได้ free spin นะครับ ได้หรือเสียผมจะลงให้ดูนะแต่ขอแบบว่าได้เห็น feature แล้วกันนะทุกคนนะครับถ้าไหนไม่ได้เห็น feature ผมก็จะไม่ลงนะครับเพราะว่ามันน่าเบื่อนะครับ ไม่งั้นผมนั่งด่ามันแบบด่าแบบ <laughs> ด่ายับครับผม สองลายครับผมตัวผู้หญิงสีน้ำเงินแพงอยู่นะ240นะครับ scatter เริ่มโผล่นะทุกคน โอ้นี่อ่ะเรียบร้อยถ้าไม่เหมือนปะ ไม่ได้ครับผม4ใบไม่ได้เลยครับมันไม่ได้ลายนะครับมันไม่ได้ play ลายทุกคน ผมดูราคาก่อนว่าตัวไหนจ่ายแพงลืมดูเลย โต๊ะจ่ายเนี่ยครับ ตัวผู้หญิงน้ำเงินเนี่ยแพงสุดแล้วโอเคครับแล้วก็เรามาแล้วไอ้ผู้หญิงเป่าคลุยนะ ประมาณนี้นะผม โอเคเดี๋ยวเรากดไปเรื่อยๆแล้วกันนะทุกคนก็ auto ไปเลยดีกว่านะครับสัก25 รอบนะครับไปฮะ ก็นะครับถ้าเพื่อนๆที่เข้ามาดูใหม่นะครับยังไม่ได้กด subscribe ช่องผมนะรบกวนนะครับกดให้หน่อยนะครับผมแล้วก็มี Facebook Fanpage นะครับ 69x1 นะครับถ้า ใครอยากติดตามไปติดตามได้เลยกดค้นหาแล้วก็เจอนะครับผมนะ 69x1 นะแฟนเพจนะมีเกมอะไรมาแนะนำก็แนะนำเข้ามาได้นะครับถ้าผมไม่ลืมนะผมก็จัดให้ดูนะครับผมนะผมก็เน้นเกมใหม่ๆนะครับเกมแปลกๆใหม่ๆนะช่องเรานะครับเอาแบบที่ผมไม่เคยเล่นจะเป็นดีที่สุดเลยนะจะดีมากเลยนะเอาแบบที่ผมไม่เคยเล่นนะ ลองแนะนำเข้ามาได้ทุกคนถ้าไหนน่าสนใจผมจัดให้ดูนะครับผม ขอเป็นพวกค่าย Pragmatic Play Play'n GO อะไรอะที่ผมเล่นอยู่ช่วงพวกเว็บที่ผมเล่นอยู่นะ QT ก็ได้นะครับ QT ก็มีผมก็เล่นมีเล่นนะครับ QT พวกค่ายที่ซื้อ free spin แบบค่ายเดียวกับไวกิ้งอ่ะมาแล้วอย่างนี้ เรียบร้อย4ตัวไปลูก4ตัวเลยครับผมมา เฮ้ย4ตัวเลยเว้ยทุกคน bet ละ60นะครับได้10 free spin เท่าเดิม ดูซิว่าจะได้วายกี่ตัวครับผมมันจะเสกให้แค่รอบเดียวนะครับ3อุ้ย4ตัวแรกเลยครับผมเรียบร้อยอย่างนี้ยังไงก็ยับยังไงก็ยับ5ตัวเลยเหรอ เฮ้ยยังไงก็ยับครับผม10เปิดนี่ big win รัวๆครับผมมันห้ามไปเหมือนตัววายแล้วอะนะครับ880เองเหรอมันไม่ได้วายห้าไปเหมือนครับมันไม่ได้วายห้าไปเหมือนนะ scatter ตัวไม่มาครับผม มันได้วายห้าไปเหมือนไหมอะ ข้ามไป800บาทเหมือนเดิม เปิดแล้ว800ครับ อันนี้วายมาอีกรอบเรียบร้อยอย่างนี้ วายแบบอย่างนี้ก็ได้รัวๆครับผมเอาเรื่องจัดเนี่ยครับ scatter 4ดอก1,260ครับเปิดนี้ อ่ะไปครับไปกันต่อนี่มีตัวผู้หญิงสีน้ำเงิน เรียบร้อยไหม เรียบร้อยสิครับผม ได้ไปทั้งหมดเท่าไหร่แล้ววะ อันนี้1,340 บาทได้ทั้งหมดเท่าไหร่แล้ววะผมไม่รู้ไอ้4,200ข้างบนขวาครับ4,280เหลืออีก5รอบทุกคนยาวๆก็ผมอย่างเงี้ย <laughs> มาไวด้วยครับผม720 บาทครับ เฮ้ยแจ็ค998แจกรัวๆครับผมช่วงนี้ทุกคน มีวายมาเพิ่มด้วยแล้วก็ผู้หญิงเป่าขลุ่ยนะครับ เรียบร้อยเท่าไหร่นี่น่าจะแพงครับผม1,140ครับผม6,100แล้วอะเหลืออีก4รอบผมว่าได้เป็นหมื่นอีกอะ เฮ้ย กำไรเป็นหมื่นอีกแล้วเนี่ย 940เหลืออีก3รอบทุกคนหมดแล้วนะหมดรอบแล้วเนี่ย3รอบสุดท้าย แหมไม่มีตัวแพงเลยครับ อ่ะข้ามไปเลยนะอีก820 7,900แล้วผมเหลืออีก2รอบขอตัวผู้หญิงช่องแรกสวยครับ เรียบร้อย เรียบร้อยครับผมอย่างนี้หนัก หนักแน่นอนโบ๊ะ2,680เปิดนี้10,000แล้วเป็นไงสุดท้าย เรียบร้อยหมด โหดจริงนะครับเกมนี้ไม่โหดจริงทุกคน อ่ะ 11,120 บาท bet ละ60ทุกคน เช็ดโดเอาเรื่องอยู่นะครับเอาเรื่องอยู่นะ โอ้ย ไม่ได้มาเล่นนานนะเกมนี้ทุกคนไม่เอาเรื่องจัดเลยนะครับ ไวล็อกแบบ1 2 3 4 5ตัวทุกคนนะถึงจะไม่ได้ playline นะทุกคนแต่ว่าถ้ามีแบบตัวมาให้แบบเหมือนกันสัก 2-3 ตัวมันก็ได้5ไปเหมือนแล้วอะไรเงี้ยทุกคน โอเคสำหรับคลิปนี้น่าจะเท่านี้เลยครับผมไม่ต่อแล้วนะครับเก็บกำไรไว้นะครับแล้วก็เดี๋ยวไปทำ turn กันนะครับผมโอเคเจอกันคลิปหน้านะผม see you.